The Starry Night เป็นผลงานชิ้นเอกของ Vincent van Gogh จิตรกรชาวดัตช์จากกลุ่ม Post Impressionist ที่สร้างสรรค์ด้วยสีน้ำมันบนผ้าใบ เมื่อเดือนมิถุนายน คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ขณะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชในเมือง Saint-Rémy-de-Provence ประเทศฝรั่งเศส ภาพวาดแสดงทิวทัศน์ท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวด้วยเส้นพู่กันที่หมุนวนเป็นลูกคลื่น สีน้ำเงิน ดวงจันทร์เสี้ยวสีเหลืองสดใส ดวงดาวที่เปล่งประกายเป็นวงกลม ต้นไซเปรสสูงเหมือนเปลวไฟ และหมู่บ้านเล็กๆ ที่มียอดแหลมโบสถ์ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกสร้างสรรค์จากความทรงจำและจินตนาการของศิลปิน โดยใช้เทคนิคการทาสีหนา และเส้นพู่กันที่เป็นเอกลักษณ์ของ Van Gogh ที่สะท้อนสภาวะจิตใจและอารมณ์ของเขา ปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งนิวยอร์ก โมมา และได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะโลก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงภาพที่เอ่อหลายคนน่าจะรู้จักดีนะครับ ราตรีประดับดาว The Starry Night ของ Vincent van Gogh เป็นภาพที่ดูมีพลังมากๆ ดึงดูดสายตาแล้วก็เหมือนมันเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา อะไรคือเบื้องหลังภาพนี้ ที่แม้แต่ตัว Van Gogh เองเคยมองว่า เออ ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นภาพที่ดังที่สุดภาพหนึ่งของโลก วันนี้เรามาเจาะลึกกันครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะภาพนี้มันเหมือนกับแหกกฎการวาดภาพทิวทัศน์ในยุคนั้นไปเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก็คือ Van Gogh วาดภาพนี้ตอนเดือนมิถุนายน พันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ตอนนั้นเอ่อท่านอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเซงต์พอลเดอมอสเซลที่เซงเรมีเดโปรวองส์ค่ะ
อ๋อครับ
และที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ เขาไม่ได้นั่งมองวิวข้างนอกแล้ววาดนะคะ แต่เป็นการวาดจากความทรงจำแล้วก็จินตนาการของเขาเองในสตูดิโอที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
โอ้โห แปลว่าภาพที่เราเห็นนี่คือภาพในใจเขานะตอนนั้นเลยสินะครับ และเทคนิคการใช้สีที่ดูหนาๆปัดๆ ที่เรียกว่า impasto เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกถึงอารมณ์ พลังงานจากฝีแปรงได้ชัดเจนมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย นั่นคือหัวใจสำคัญของศิลปะแบบ Post Impressionism เลยค่ะ ซึ่งจะต่างจาก Impressionism ที่เขาเน้นจับแสง จับบรรยากาศณเวลานั้นๆ แต่ Post Impressionism เนี่ยจะใช้สีใช้รูปทรง เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกข้างในออกมา อย่างสีฟ้าที่หมุนวนปั่นป่วนใน Starry Night เนี่ย มันไม่ใช่แค่ท้องฟ้าจริง ๆ ตอนกลางคืนนะคะ แต่มันคือภาพสะท้อนของพลังงาน ความเอ่อความโกลาหล หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ศิลปินมีต่อจักรวาลอันกว้างใหญ่นะคะ
ครับ ถ้าสังเกตดีๆ ในภาพนี่มันมีองค์ประกอบที่ดูตัดกันอยู่นะครับ คือท้องฟ้าที่ดูวุ่นวายมากๆ กับหมู่บ้านข้างล่างที่ดูเอ่อสงบนิ่ง
อืม ถูกต้องเลยค่ะ การวางองค์ประกอบนี้มีความหมายซ่อนอยู่เยอะเลย อย่างต้นไซเพรสสีดำๆทะมึนทะมึนทางซ้ายมือนะคะ ที่มันพุ่งสูงขึ้นไปเหมือนเปลวไฟอ่ะ มันทำหน้าที่เชื่อมระหว่างพื้นดินกับท้องฟ้าค่ะ ในวัฒนธรรมแถบนั้นเนี่ยไซเพรสมักจะเกี่ยวกับความตายนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน เพราะมันเป็นไม้ไม่ผลัดใบ มันก็สื่อถึงชีวิตนิรันดร์ได้ด้วยเหมือนกัน
อืม น่าสนใจครับ
ส่วนหมู่บ้านด้านล่างที่ดูสงบสงบ มีแสงไฟอุ่นๆ จากหน้าต่าง แล้วก็มีหอคอยโบสถ์ที่ชี้ตรงขึ้นฟ้า ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความศรัทธา หรือความเป็นระเบียบของมนุษย์ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ความปั่นป่วนของธรรมชาตินะคะ
นอกจากรูปทรงแล้ว การใช้สีก็ดู เอ่อ เหนือจริงมากๆเลยนะครับ ไม่เหมือนสีท้องฟ้ากลางคืนที่เราเห็นกันทั่วไปเลยทำไมเขาถึงเลือกใช้สีแบบนี้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่ค่ำคืนแบบที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่นักวิจารณ์บางคนเรียกว่าเป็นค่ำคืนทางอารมณ์หรือ psychological night นะคะ สีฟ้าสดๆ หลายเฉดเลย ตั้งแต่ ultramarine ไปจนถึง cobalt Prussian blue ถูกใช้เพื่อสื่ออารมณ์ความรู้สึกมากกว่าจะแสดงความเป็นจริง แม้กระทั่งดวงดาวนะคะ ก็ไม่ใช่แค่จุดเล็ก
ใช่ครับ ดูเป็นวงวงๆมีรัศมี
ใช่ค่ะ เป็นวงแสงสีเหลือง สีขาวที่แผ่รัศมีออกมา เหมือนกับว่ามันมีพลังงานในตัวเอง เปล่งแสงออกมาได้เองเลย เหมือนเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต หรือความหวังท่ามกลางความมืดมิดค่ะ
ผมเคยอ่านเจอมาเหมือนกันครับว่า Van Gogh เองก็ได้รับอิทธิพลจากภาพพิมพ์แกะไม้ของญี่ปุ่นด้วย โดยเฉพาะพวกเส้นขอบที่ดูชัดเจน หรือมุมมองที่ดูแบนๆหน่อย อย่างในส่วนของหมู่บ้านนี่เห็นได้ชัดเลยครับ
ใช่เลยค่ะ มีอิทธิพลจากตรงนั้นอยู่จริง ๆ ค่ะ ภาพนี้มันเลยเป็นการผสมผสานที่เอ่อน่าทึ่งมากๆ ระหว่างสิ่งที่เขาสังเกตเห็นจริง ๆ เช่นพวกเนินเขา หมู่บ้าน โบสถ์กับการแสดงออกทางอารมณ์แบบเข้มข้นสุดๆ ผ่านสีสันแล้วก็ลายเส้นที่หมุนวนไปมา ซึ่งลายเส้นหมุนวนพวกเนี้ยก็กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์แทน สภาวะข้างในใจ หรือพลังงานที่เขารู้สึกจากธรรมชาติไปเลยค่ะ
มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งมาก ๆ คือ ลายเส้นหมุนๆวนๆบนท้องฟ้านั้นนะครับ มันดูคล้ายๆ กับรูปแบบที่เราเจอในธรรมชาติมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ระดับเล็ก ๆ อย่างเกลียว ดี เอ็น เอ ไปจนถึงเอ่อระดับใหญ่ ๆ อย่างกาแล็กซี่เลย
ค่ะ น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะประเด็นนี้ เหมือนกับว่า Van Gogh ในสภาวะจิตใจตอนนั้น สามารถหยั่งรู้หรือสัมผัสได้ถึงโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างของจักรวาลเลยนะคะ ซึ่งมันยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีกเมื่อเรานึกถึงสภาวะทางจิตใจที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนั้น คือก็มีการสันนิษฐานถึงโรคหลายอย่างนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างความทุกข์ทรมานส่วนตัว กับการระเบิดพลังสร้างสรรค์ออกมาเป็นงานชิ้นเอกแบบนี้
ครับผม
ตอนนี้ภาพ Starry Night ก็จัดแสดงอยู่ที่ Museum of Modern Art หรือ MoMA ที่นิวยอร์กนะคะ กลายเป็นเหมือนเครื่องยืนยันเลยว่า ความเจ็บปวดส่วนตัวเนี่ย มันสามารถแปรเปลี่ยนไปเป็นความงามที่เป็นสากลที่เข้าถึงคนทั้งโลกได้ค่ะ
ครับ สรุปได้ว่า ราตรีประดับดาวนี่เป็นมากกว่าแค่ภาพทิวทัศน์สวยๆนะครับ แต่มันคือการถ่ายทอดจิตวิญญาณ ความพยายามค้นหาความงามท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย และก็เป็นการเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ภาพนี้จะถูกผลิตซ้ำทำเลียนแบบไปมากมายในวัฒนธรรมสมัยนิยม แต่ภาพต้นฉบับจริงๆ ก็ยังคงมีพลังดึงดูดมหาศาลทำให้เรารู้สึกเหมือน เอ่อดวงดาวกับท้องฟ้ามันกำลังเคลื่อนไหวอยู่จริง ๆ เลยครับ
ใช่ค่ะ และนั่นก็อาจจะทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อกันนะคะว่า เป็นไปได้อย่างไร ที่ผลงานศิลปะ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากสภาวะของการถูกจำกัดอิสรภาพ แล้วก็ความปั่นป่วนภายในจิตใจ กลับสามารถสื่อสารพลังงานอันไร้ขอบเขตของจักรวาล และความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งออกมาได้อย่างทรงพลังขนาดนี้ บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ภาพนี้ยังคงปลอบประโลม แล้วก็ให้ความหวังกับผู้คนมากมายมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าแม้ในคืนที่ดูมืดมนที่สุด ความคิดสร้างสรรค์ก็สามารถเป็นแสงนำทางให้เราได้ค่ะ